ดีสำบายดี ดีมีแฮงพี่น้องครับผม พ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ เฒ่าผีปอบ เปิดแล้วพี่น้อง เปิดแล้ว เปิดแล้ว ขายแล้ว ขายแล้วครับ ร้านลาบ ร้านลาบ ร้านลาบลุงคิวครับ ลุงคิวส้มตำลาบก้อยครับ อำเภอละหานทราย ถนนเส้นหลังธนาคาร ธ.ก.ส. ตลาดนัดคลองถม อำเภอละหานทรายพี่น้อง หลากหลายเมนูครับ เมนูลาบก้อย ซอยแซ่ ซอยจุ ลาบขม ต้มแซ่บ อูอ่อมเพี้ย อ่อมขม อันนี้แล้วก็มีเมนูเด็ดต่างๆ ตำซุอย่างครับ ตำทะเล ตำปลา ตำกุ้งสด ตำหยังอีกกิน
นี่ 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 นี่
ตำหมูยอ ตำซุแนวครับ ตำเส้นแก้ว ตำข้าวโพด หลากหลายเมนู ขอบคุณแม่ค้า ขอบคุณ โอ้ย ขอบคุณลูกค้าโต๊ะแรกครับ เพราะมันโต๊ะแรกหรอก สองโต๊ะ แต่เพิ่นมาพร้อมกันครับ อันนี้เมนูตำครับ มีทุกเมนูที่อยู่ในป้ายนี่เด้อพี่น้อง ถนนเส้นหลังธนาคาร ธ.ก.ส. สาขาอำเภอละหานทรายครับ ธนาคาร ธ.ก.ส. ละหานทราย ตลาดนัดคลองถม อำเภอละหานทราย ช่วงเที่ยงคณะครูนักศึกษาครับ โรงเรียนละหานทราย โรงเรียนบ้านละหานทรายกับโรงเรียน ครูแม็กอยู่โรงเรียนหยังก่อน <laughs> ฮะ รัชดา โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกครับ คณะครูกับนักศึกษาฝึกงานเขาเจ้ามากินข้าวเที่ยงพี่น้อง เมนูตำ
ก็ตำทะเลเหมือนเดิม
นี่ตำหยัง
ตำทะเล
เอายังลูก
ไอของบิลของหนูครบหมดแล้วใช่ไหมคะ
อันนั้นครบแล้วค่ะ เหลือตัวนี้
เหลือตัวนี้เหลืออะไรคะ
อันนี้กำลังตำทะเลสด
ตำทะเลสดกับตำ
ข้าวโพด ข้าวโพดทะเล
จะเป็นของเพื่อน หนูขอเขียนเพิ่มได้ไหมคะ เป็น
บวกเลย เขียนข้างล่างเลย ตำเล็บมือนางก็มีนะคะ
ตำทะเล
อันนี้แปด
ตำทะเลค่ะ ตำทะเลสด
นี่ครับ วัตถุดิบสดๆ ใหม่จากรถ สดจากทะเล
นี่แหละ สองตำพอเรากินเนาะ ใช่ เราอยู่สองคน
เมนูตำครับ
ข้าวโพด ข้าวโพดสดนะเอาของ
เพิ่มทะเลสดอีกหนึ่งนะ ดูอยากเอาไหม เอาไหม
ดูว่าเราเขียนเป็นตำทะเล
ไม่เอา เอาต้องคนตำทะเล
น่าอยาก น่าลอง อยากลองแต่ข้าวโพดทะเล
ถ้างั้นเพิ่มอีกหนึ่ง
ไม่ เปลี่ยนตำทะเลเป็นข้าวโพดทะเล
อันนี้ซื้อ
อันนี้ตำทะเล
เมนู
ตำทะเล ตำทะเล
นี่ตำทะเลครับเขาคือใส่บักฮุ่งนำ
โต๊ะของ
ตำทะเลใส่มะละกอ ถ้าเป็นเหลาจะไม่ใส่มะละกอ
บักฮุ่งทะเลติ
แมน
วันบักฮุ่งทะเล นี่ครับหน้าตาของ
หนูขอเพิ่มตำข้าวโพดทะเลนะคะ
เมนูตำทะเลครับ
ค่ะ เขียนลงเลยนะคะ
โอ้ยสีสันสดใสน่ารับประทานพี่น้อง
ได้เยอะมากเขาว่า
เท่าไหร่นี่
120
สวดจานโบโกกพี่น้อง จานละ120ตำทะเล ใส่เส้นมะละกอ รสชาติรับประกันคุณภาพครับ อร่อยแซ่บแน่นอน สุดยอดเลยพี่น้อง ยังอีก
ตำข้าวโพดทะเล สอง
ข้าวโพดทะเล พริกแห้งครับพริกดิบใส่น้ำกันปะ
แมนจ้ะ
เพื่อรสชาติ แซ่บเนาะพี่น้อง ส่วนทางนี้มีเมนู อันนี้น้ำตกครับ ย่างน้ำตก ลาบหมูมีเมนูเนื้อไปเมื่อไหร่ บ่ท่านมีติ
มี
บ่มีเขาเจ้าสั่งไปซั่นดอก
มี
มีสั่งอยู่แม่นบ่
ต้มแซ่บเนื้อ แกงอ่อมเนื้อ ก้อยเนื้อ
ร้านดังย่านแถวสาธุประดิษฐ์พี่น้อง ย้ายมาจากสาธุประดิษฐ์ซอย38ครับ ร้านลาบ38แถวสาธุประดิษฐ์เอ้ยแถวไอ้สาธุประดิษฐ์ถนนจันทร์เขาเจ้าฮู้กันดีครับ ถนนจันทร์แถวนราธิวาสถนนนราธิวาส เซ็นทรัลพระราม3เขาเจ้าฮู้จักกันดีครับ ร้านลาบ38ตอนนี้ย้ายมาประจำการอยู่อำเภอละหานทรายพี่น้อง เปิดใหม่วันนี้วันแรกเด้อพี่น้อง เปิดสาขามื้อนี้มื้อแรกครับ สาขาอำเภอละหานทราย เปิดตั้งแต่10โมงเช้าพี่น้อง10โมงเช้าเลิก3ทุ่มครับ ทุกวันทุกวัน พี่น้อง FC อยู่ฝั่งทางโซนอำเภอละหานทรายบ้านกวดโนนดินแดง ปากคำครับ เฉลิมพระเกียรติ มาเด้อผ่านมาทางนี้มาอุดหนุนกันครับ ร้านลุงคิวส้มตำลาบก้อยครับ สาขาอำเภอละหานทราย เส้นทางก็คือ ถนนเส้นหลังธนาคารธกส
ของคุณนิ่มไปย่างที่ว่า
สาขาอำเภอละหานทรายครับ
ที่ว่าพิษเลยเอาไปให้เขาย่าง ไอ้นิ่มนะที่ว่าเขาโทรมาบอกว่าเฮ็ดผิดไหม เอาไปให้เขาย่าง
ผู้ทรง
นี่ก็อยู่น้ำกันตัวตอนนั้นนะอยู่น้ำกันเบอร์สักคนตัว
ขอบคุณลูกค้ามากครับ ขอบคุณลูกค้าครับ
โตน่ะแม่
อันนี้แขก ICU ครับนี่ครับ แขก ICU มาจากทางประเทศเขมรใช่ไหม มาจากสุรินทร์หรือบุรีรัมย์
มาจาก
มาจากไส
ประคำ
มาจากประคำ
ในระหว่างที่รอ
เออ รอหยัง
ซอยจุ
ก็ต้องกินลำไยไปก่อน
ก้อย
อันนี้กินลำไยรองท้องไปก่อน
บักข้อ บักข้อ
นี่ลำไย
ลำไยจังได๋
เบิ่งจังได๋เป็นบักข้ออยู่นี่
ข้ออีสาน
ซิมเบิ่งมันเป็นสีส้มๆ บ่น่ะ นั่นล่ะบักลำไยอะ คันบักข้อมันสิออกหวานๆ
นี่ ลำไยมาเลติ
หวานที่สุด ส้มนั่นล่ะของแท้ บักลำไยแท้
เอาลองเบิ่ง
บ่ รู้จักอยู่
อันนี้ในระหว่าง อันนี้เมนูรอออเดิร์ฟนะครับ
อันนี้ศิลปินดังทางอีสานใต้ครับพี่น้อง อำเภอประคำ ละหานทราย โนนดินแดง รู้จักเขาดีครับ
ดังเบิดนะครับ เปิดดังๆนะครับ
ลั่น ลั่นคิงไฟครับ ศิลปินดัง
ครับ บักข้อนี่
โอ้ย เขาสิโฆษณางานให้ ไม่เว้าตายแต่บักข้อแต่นี่ก็ได้ พี่น้องมีการมีงานเด้อครับเด้อนี่ สไตล์เพื่อชีวิตลูกทุ่งสตริงได้หมดครับ สไตล์เพื่อชีวิต ลั่นคิงไฟครับ
ครับ
ว่าตั้งแต่มีน้อยทิ้งครับ
ว่าออกลูกไปเบิด
ค่าจ้างมีน้อยทิ้งเนี่ย มีน้ำปานะในจักหน่อย
ไปงานไปก็ได้น้ำผึ้งครับ
ได้น้ำผึ้ง ว่านี่เราเอามาฝากนี่เนี่ย
ครับ
แต่ว่าแม่นบ่แม่นเว้าลัดไว้ก่อน เราเอามาฝาก
ไม่ครับ
แถวประคำละหานทรายรู้จักเขาดีครับ
หลายครับ
โนนดินแดง อันน้ำผึ้งขวดจักบาทพะนามาขายอ่ะ
อันที่แรกว่า 400 ครับ ต่อไปต่อมาได้ 200 ครับ
บ่แม่น บัดว่า
น้ำตาลมันแพง
เออ เขาว่าสิว่าอยู่เฒ่าผีปอบ ว่าก่อนข่อย
ว่าจะต่อไปหลายน้ำตาล
เอาไม่ก็ได้ก็ได้
เออ คน
ที่แรกอะ
ที่แรกว่า
ได้ เขาบอกว่า 400 ครับ
เอา 400
แต่บอกไปเอามา 300 พอดี
เป็นหยังคือนึงลดคักแต่
แล้วเขาว่ามันถืกเหรอวะ
ต่อไปต่อมาเหรอวะ มันต่อไปต่อมาน้ำตาลมันเลย
โอ้ย อย่าต่อคักแล้วต่อน้ำตาลแพงสิ เอา ลั่นคิงไฟครับ ศิลปินดังทางอีสานใต้ฟังนี่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณพี่น้อง FC ครับ ผ่านมาทางนี้มาอุดหนุนกันเด้อครับ ร้านลุงคิวลาบก้อย ส้มตำลาบก้อยครับ เปิดใหม่ มื้อนี้มื้อแรกแหกหมานครับ ขอบคุณทางลูกค้าครับ โต๊ะแรกชุดแรกครับ คณะครูโรงเรียนละหานทราย มาอุดหนุนกัน เปิดที่นี่ขายที่นี่ทุกวันครับ 10 โมงฮอด 3 ทุ่ม ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ขอบคุณหลายๆ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน